ต้นพร้าวหลาย บ่งบอกถึงหมู่บ้านเก่าแก่ หมู่บ้านดั้งเดิมเนาะ เขตนี้ เห็นแต่ต้นพร้าว บ่มีไฟฟ้าได้ท่านผู้ชมบ้านตังอาไลเหนือเนาะ ยังบ่ได้สมใช้ไฟฟ้า คอกงัวเพิ่นท่านผู้ชม โอ้ งัวแถวนี้บ่ตุ้ยเนาะท่านผู้ชมจ่อย หญ้าบ่หลายบ่เนาะ ก๊อกน้ำแท่งน้ำท่านผู้ชม บ่อนที่ชาวบ้านบ้านตัง อะไร เหนือเพิ่นตักน้ำกินอยู่นี่เนาะท่านผู้ชม แต่ว่ามื้อเช้านี่ที่ อี พี ก่อน ที่บ่าวจ่อยอ่านำพาไปเบิ่งนั่นก็คือ บ่มีแสงแดดเนาะ ใช้พลังงาน โซลาร์เซลล์เด้อท่านผู้ชมบ่มีแสงแดด เพิ่นก็เลยได้ไปตักเอาน้ำอ่า น้ำสร้างกินก่อนน้ำบ่อกินก่อนเนาะ ถือว่าถ้าต้องถ้าพลังงานเพิ่น มันเต็มมันก็จะได้ ปั๊มน้ำขึ้นเนาะปั๊มน้ำก็หมดอีกท่านผู้ชม ประมาณนี้แหละประมาณ หนึ่งพัน ลิตร เนาะ ก็เต็มท่านผู้ชมเนาะ ถ้าตักหมดบ้านก็บ่พอกิน เหล้าเข้า ของอ่าพี่น้องชนเผ่าตะโอ้ยท่านผู้ชม ตั้งไว้กลางบ้านนอกบ้าน และก็กลางบ้านเนาะจะบ่ไว้ในติดเฮือนว่าซั่นซะ นี่คือฮีตของชนเผ่าตะโอ้ยชนเผ่ามังกรเจ้า เพิ่นจะมักไว้เขาไว้เล่าเขาไว้ กลางบ้านกับนอกบ้านเนาะท่านผู้ชม ถือว่าแตกต่างกับชาวพุทธเฮาเนาะ แล้วก็ชาวผี เนาะ พ่อแม่พี่น้องชาวอันชนเผ่าตรีเฮาบรูตีเฮาเนาะที่นับถือศาสนาผีจะไว้ เข้าในกลางเฮือนเลยติดเฮือนกลางเฮือนเนาะท่านผู้ชม สบายดีน้อง
อ่ะสบายดี
ชื่ออะไรก็
ชื่อแทน
แทนเนาะ
โดย
น้องแทนอ่า น้องแทนบ้าน บ้านยังก็
บ้านตังไรเหนือ
บ้านตั้งอะไรเหนือท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ น้องเพิ่นพาเลาะท่านผู้ชมเนาะ สิพาเลาะบ้านเนาะ
โดย
อ่าบ้านเจ้าบ้านนี้จักหลังคาเฮือนเนาะ ประมาณ
ประมาณสี่สิบปลาย
สี่สิบปลายเนาะ
แม่น
บ้านตั้งอะไรเหนือเป็นชนเผ่าตะโอ้ยเด้เนาะ
โดย
อ่า <laughs> มื้อนี้เขาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้เขาเฮ็ด บุญ
บุญ
กินงะ
กินงะ
แม่น
กินมื้อวานนี่หรือกินมื้อนี้
มื้อนี้เลยเป็นมื้อสุดท้ายเมื่อวานนี้เลยเป็นกิน
โอ้
มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย
ปิ่นมาทางพี่ละปิ่นหน้าเออ
เป็นมื้อสุดท้าย
มื้อเป็นมื้อสุดท้ายเนาะ
โดย
มื้อนี้เคิ้นมื้อเปิดหรือมื้อปิดมื้อนี้
มื้อเปิดเลยมื้อนี้
เปิดเนาะ
โดย
โอ้ ชนเผ่าตะโอ้ยเนาะ
แม่
ชนเผ่าตะเขตเมืองนองทำสมแขวงสะหวันนะเขตเนาะ น้องแทนเพิ่นก็ให้ มาสัมภาษณ์เฮาเนาะเพิ่นก็ให้
ให้ให้เพิ่นพาเลาะบ้านนะ
พาเราบ้านพร้อมเนาะ โอ้บรรยากาศในบ้านเราคักๆท่านผู้ชมเนาะ
เป็นบรรยากาศยามเช้า
เดี๋ยวจักหน่อยให้สิพาเพิ่นไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นเลยเนาะน้องแทนเนาะเบิ่งเฮือนเลยเนาะ
โดย
เป็นได้ขายเครื่องเมื่อคืนนี่มันอยู่บ่
อืมตะบะได้ซับ <laughs> ผู้หนึงยังบ่ตื่นนอน
โอ้เสาไม้นำบ่
เออยัง คันเพิ่นตื่นเลยสิชวนเพิ่นพาไปนะ
บ้านเพิ่น อยู่ปุกกันห่างเลยท่านผู้ชมปุกเฮือนปุกห่างกันนะ บ่ได้ปุกติดกันห่างเลยพื้นที่นี่คือหม้องนี้โล่งคักเลยหมู่ น้องน้องแทน หม้องนี้คือบ่มีไผปลูกเฮือนเป็นไดเนาะ
แบบว่ายามฝนตกนี่มันมันมีน้ำอยู่นี่
อ๋อยามฝนตกแล้วมีน้ำอยู่นี่
แม่น
หมายถึงว่าน้ำขังบ่
แม่นน้ำบ่ไหลมันค้างอยู่นี่แหละ
โอ้มัน อังอังอยู่นี่เลย
แม่นเฮ็ดนาก็ได้อยู่นี่
โอ้นี่ อ๋อโยเฮ็ดนาก็ได้ แต่ว่าเป็นดินของบ้านบ่
เออเป็นดินของบ้าน
ดินรวมเนาะ บ่มีดินไผเป็นเจ้าบ่
ยังบ่มีไผเป็นเจ้า
อ่า
ดินหมดบ้านนะ
อ่า ชนเผ่าตะโอ้ยบ้านตังอาไลเหนือท่านผู้ชม ซุมเจ้าเฮ็ดเฮ็ดไร่หรือเฮ็ดนาเนาะ
ไร่ก็เฮ็ดนาก็เฮ็ด
โอ้ได้สองอย่าง แสดงว่าได้ข้าวกินหลายเนาะ
<laughs> บ่ได้หลายนะ ผู้มีนาหลายเสือได้หลาย ผู้มีนาน้อยได้น้อย
ได้จักได้ข้าวจักสอบปีหนึ่งข้าวนา
เฮานะ
อ่า
ประมาณสามสิบ สามสิบซอบเขานะ
โอ้แสดงว่านาบ่กว้างเนาะ
บ่กว้าง
ข้าวไร่ได้อสละ
โอ้ยเขาให้บ่ได้ฮอดสิบซอบซ้ำ
อืม
เพื่อนพี่น้องหมด
แม่นเฮือนพี่น้องหมดพู้น
เพื่อนพี่น้องเนาะแถวนี้เนาะ
ฮอด ซอดพู้นก็เฮือนพี่น้อง
อันนี้หยังนะนี่น้องแท่น คือหยัง
อันนี้นี่นะ
อืม
ห้านเข้าห้านเขาขาย
หันค่า
ร้านร้านขายเครื่องบ่
เครื่อง แม่น
เจ้าบ่ได้เปิดบ่หันขายเครื่อง
บ่เขาบ่ได้เปิดเขามีคนมาซื้อก็
บ่เจ้าบ่มีบ่หันขายเครื่อง
หึบ่มี
อ่า
ขายแบบนั้นแหละ
โอ้นี่น้องแท่น อันยังอันนี้
อันนี้ เราเข้า
เราเข้า
แม่น
โอ้งามเนาะเราเข้าเนาะ
งาม
กินข้าวแหละเป็นขี้
สบายดีสบายดี โอ้เราเข้าเราเข้านี่ตั้งไว้นี่เลยเนาะ ตั้งไว้บ่ได้ลมบ่พัดไปเนาะ
ครับ
จะจะงามเนาะ ทางนี้ก็
ไอ้กี่เบอร์จ่ายไอ้อี
เป็นพี่พี่น้องโอ้ต้องเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่
เออ
จะสบายดีไหมเฒ่า
แม่น
เออ
จ้าจ้า เพื่อนพี่น้องหมด อันนี้เพื่อนพี่น้อง
เออก็เฮือนพี่น้อง
แม่นเพื่อนพี่น้อง
เพื่อนพี่น้องน้องน้องแทน
อันนี้ลานเฮาแล้ว
จ้าจ้าโอ้
เออ
คนครัวกินนะพุ่น
พอสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ YouTube นะ ตะ YouTube
ชกรุยหายเน่ป่าท้าย
อืม
ท้ายท้ายสัมผัสนะ
ครัวอยู่ครัวอยู่ครัวกิน
โอ้ได้แล้วว่าบล็อก
ประชา นี่มอประเทศนอกมาหยาแต่มันเมื่อกี้
สบายดีสบายดี
ก็อย่าตะกระปายกระปายนะที่ว่าปรักให้จุกนี่แง่
จ้าจ้า
น้องประเทศนอกเขาจูจะประบืบ
ว้าแต่ผู้สาวก็ถือวีถือแหวนเนาะ
แปตะบือ ติคือป่าวัดเนี่ยรู้ติ
ทางนี้ครัวอยู่ครัวกินลาบปลาบ่
เราเปรป่า
โอ้
ป่าวัด
เจ้าเจ้าเจ้า ตามสบายตามสบาย เอาเลยเอาเลยเอาเลยเจ้า ขออนุญาตขึ้นขึ้นไปถ่ายหน่อยหนึ่งได้บ่เจ้าขึ้นขอขึ้นครัว
ดุงบะเสียง ไกรสมกับเกิบอายุ
มาไอ้ในพุทธ เอาละไทยอันนอมวยแหละพอลัน
มืดเนาะ พิงไฟเนาะหนาว
โอ้
ยับมาในก็ผู้สาวยับมาในนิดนึงนะ ขอถามแน่เล็กๆหน่อย เออยับมามองแจ้งๆนะจ๊ะ สบายดี ซื้ออะไรก็ ซื้ออะไรก็ โย โอ้ คือ เพื่อนอยู่นี่เลยเนาะเพื่อนเจ้าเลยเนาะ โอ้ โอ้
มันดังเป็นผู้ชายอะไรกับ
ซื้อโย โอ้เฮือนนี่เฮือนเก่าเฮือนแก่เลยเนาะ โบราณขนาดแท้เลยท่านผู้ชมเลย
สัตว์เออ กำเละนะ
อ่ะขอบใจขอบใจ
ตัวเฮ
อยู่กันจักคนเนาะ
บายอันถึงคือเจนตะลุ
จักครอบครัวอยู่ในนี่
ที่เอาฉะแล้วทั้งแน่นก็โอบ
จัก หาครอบครัวอยู่ในเฮือนหลังเดียวเลย
เราไปเยาวกว่าอี
นั่นไหน
จอย
จอย
ไปรึบรึบดาไปรึบดาอยู่อันไปผัวหาดาวกีหาตาร์นี่จะอัน เกิดเกิดอี
จ้าจ้าอ่ะขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เออจะดุยเด้อ
เกรงใจเพิ่นท่านผู้ชม
มาได้ละมาได้ จะชอบลูกเนี่ยตะอัดเลยละบ้า
นี่ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
<laughs> ได้แล้วเราอันนั้นมา
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นถือสาดมาคักแท้เนาะ
ถ่ายคลิปซื่อๆอยู่เรือนบ่เฮ็ดหยังบ่
เอาขึ้นขึ้นแม่เฒ่า
อยู่
เรือนเจ้า
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังเขาดังผิงไฟซื่อ
ถือถือมาถือมาหยังสาดนี่นะ
กินแต่วานนี่
มาแต่
นี่
เฮือนนอกพุ่น
โอ้
เฮาเป็นเคย
ก็เบิ่งจักหน่อยแหละไป
เคยแล้วถือสาดมาบ่
ไปพุ่นอีก
บอกเขาให้ลามาเมื่อเฮือน
โอ้ แบบมาเยี่ยมมายามแล้วเขาให้
เออมายามเฮือนนะกุยา
เจ้าเจ้าแล้ว
เขาให้ฮะ
สาดมา
ชาติเอาเมื่อ ให้เคยเอาเมื่อชาติ
เจ้าเมื่อใช้เจ้าบัดนี้
นี่เลยเฮือนเฮานะ
โอ้นี่เฮือนพยายามเคยอยู่ฮะ
พุ่นนะเฮือนนะ เฮือนหลังแม่อยู่พุ่น
โดยโดยโดยเอาขอบใจขอบใจขอบใจท่านผู้ชม น้องน้องแพนเพิ่น ขึ้นเยี่ยมยามถามข่าวเฮือนน้องแพนเพิ่นเนาะ น้องแพนบ่หรือน้องแทนเฮ้ย
แทน
แทนเนาะ
แม่น
ตัวท่อเนาะ อ้าวเอาพอดี โอ้สาวไหมสาวไหม
โดยอ่ะเชิญแซ่บเชิญแซ่บ
ปบปบกล้องหมดแล้วบ่ สบายดีแม่
ไปเข้าไปกับแม่พวกแซ่บ
สบายดีจ้ะ กินข้าวเนาะกินข้าวเช้าโอ้เบียร์ก็ อยู่ข้างๆเลยท่านผู้ชม อ่าจ้าจ้าจ้าขอบใจขอบใจ เรือนครัวนี่เนาะ
ยากลูกเอ้ย
โดยโดยโดย
สบายดีแม่โอ้กำลังกินข้าวเลยเนาะ
ทางนี้ก็ นี่เฮือนโอ้ เราเข่าเพิ่นเข่าเพิ่น ส่วนหนึ่งก็ปะอยู่เฮือนเนาะ เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเราบ่อายนะ บ่คืออันคนบ้านตะไลนัง อันนี้ให้ถ่ายรูปก็ถ่ายว้าบ้านตะไลนังเมื่อวานนี้เขาจนไล่
บ่เป็นหยังพอบ่เป็นหยังพอเกรงใจเกรงใจ
ฮะบ่กินบ่
เอาเราเป็นฮีตเป็นคองก็พอเนาะ
<laughs> ป้าของฝากของตอนบ่ธรรมดา
อ่า ลูกยังสิเดินทางต่อหั่นนะก็เลย นี่เฮือนเฮือนน้อง แพนน้องแทนเพิ่นเนาะ
แทน
น้องแทน
แทน
ขึ้นมาเฮือน
อ่าขึ้นมาเฮือนเพิ่นต้อนรับ
เพิ่นน้องแทนเป็นลูกกกเลยเนาะ
เบียร์ลังหนึ่งพุ่น
เอ้ยน้องจักคนเนาะ
ไอ้น้อง สามสามคน
สามคนเนาะ
ใหญ่เพิ่นมาย่อข้าวย่อน้ำพี่น้อง
แม่เฒ่า
อ่า
อ้าว
มายามเฮือนน้องแทน
ปั่น ก๋วยเตี๋ยว
เอาข้าวเอาน้ำยกน้ำมาต้อนแล้วเนาะให้น้องเฮา
อืมประเพณีของเพิ่นเนาะ
เป็นฮีตเป็นคองช่วง
ตอนหาแขก
กินงะพอดีเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แม่น
เอาอยู่ดีมีแฮงเด้อร่ำรวยร่ำรวยพ่อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อ
อืมเห็นเขาเห็นหน้าก็ให้ได้เข้าหลายๆ
อ่า
ปีหน้า
อวยพรแล้วมือเข้ากินข้าวกิน
ปีนี้ลุบ
อันนี้รูปบ่
ข้าวงะ
อืม
เออ
โอ้
เฮ็ดนาสองบ่อนจะได้ข้าวประมาณ ห้าสิบกระสอบ
ลุบนี่เกิดจาก นั่นบ่ น้ำน้ำบ่ดีบ่หรือว่าแนวใด
บ่แต่ตั้งตั้งมันเป็นแบบว่าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ย
โอ้ถือว่าปลูก
ใส่ปุ๋ยขี้ควาย
อ่าปุ๋ยฝุ่นคอกเอาเนาะ
เออแม่นมันบ่
คุณธรรมศาสตร์
อืม
ธรรมชาติ
ก็เลยบ่ได้หลายเนาะ
เครื่องฮับเครื่องตอนพี่น้อง
อืมๆของอยู่ของกินเพิ่นครับ
ข้าวน้ำซ้ำปลา
หกคนเฮือนเพิ่นท่านผู้ชม
มีเหล้าแล้วก็มีเบียร์อ้าวบ่ธรรมดา
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ
ผักธรรมศาสตร์เลยนะ
อ่าพ่อเนาะทั้งน้องแทนและพ่อเพิ่นหับข้าวหับน้ำท่านผู้ชม
เป็นเกียรติเป็นเกียรติ
เออเป็นเกียรติดี
ใจหลาย
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสาวเทนมาฮับ
อืม
เอก
เมื่อวานนี้ก็ทางคนชุมมาสี่ห้าคนมา
เพิ่นมายามแน่เนาะมายาม
ยามมาเนี่ยยามกินหญ้า
โดยโดย
เอาอาจีบพาพาผู้จอกเนาะ
อืม
ต่อต่อยขึ้นได้ไหมนี่อ่าต่อแทนเนาะเอาเป็นเกียรตินี่คือเฮือนครอบครัวของน้องแทนอ่ามี
วาย
ข้าวน้ำซ้ำปลา
เก่งไว้ใส่
แกงไว้ออมไว้
ใส่หยัง
ออมไว้ออมไว้ใส่กระดูกงัว
กระดูกงัวโอ้
โอ้อาหารธรรมศาสตร์อาหารบ้านเราแซ่บ
คักๆๆๆ
ออมไว้กระดูกอ่าใส่กระดูกงัวอันนี้เรา
น้องน้องแทนนี่คันปกติแล้วไปทางไหนเจ้าโรงเรียนตอนนี้
โรงเรียนมอตอตังอะไร
ยังเรียนอยู่บ่
ตอนอะไรเอาแนะนำ
โอ้เรียนอยู่ม
เรียนอยู่มใดนี่
เรียนอยู่ห้องมสี่
มสี่เนาะ
โดย
เรียนอยู่ห้องมสี่ได้ท่านผู้ชมเนาะถือว่าปีถือว่าจบมสี่นี่ก็ต่อมห้าแล้วเนาะ
แม่น
โดยโดย
อายุจักปีแล้วนี่
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปี
เจ็ดปีเรียนมสี่
มสี่เอาเอาตั้งใจทำเรียน
สู้
อ่าสู้ๆจังได๋
สองสามเดือนก็เบิด
อืมสิไปไสล่ะบัดนี้
ว่าสิเมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
แม่น
เออขายเครื่องดึกบ่เมื่อคืนนี่
ก็ขายอยู่
จักโมงนอน
ประมาณสิบเอ็ดโมงคั่นแหละนอน
เออหมดบ่เบียร์น่ะขะได้ขายดีอยู่ติ
ก็ธรรมดา
เอาหมวกออกดีกว่าเอาหมวกออกดีกว่า
อายคือดิอายกองค่ะ
เอออายกล้องนี่ เอฟ ซี เอฟ ซี อ้ายอยากเห็นเจ้าแจ้งๆหั้นนะสาวใหม่คนโสดเด้อท่านผู้ชมอยู่บ้านอยู่บ้านใดก็
บ้านจุดซุ่ม
จุดสุมตังอะไรเนาะ
แม่น่ะ
อ่าโสดติ
โสด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs>
อายุว่าได้สัมผัส
สิสิเมื่อพุ่นละ
แม่นแล้วว่าสิเมื่อละ
ขี่รถยังเมื่อ
ก็รถจักร
รถจักรเอ่อไว้พบกันอยู่พุ่นเนาะ
โดย
อ่าๆหมานอยู่ที่ขายเมื่อคืนนี่เมาบ่
บ่ได้เมา
อ่ายัน
แต่คอแห้ง
เฮ็ดได้จะบ่คอแห้งผู้บ่าวมาหลายบ่เมื่อคืนนี่อ่าขอบใจขอบใจเด้อเอาเนาะท่านผู้ชมกินข้าวกินน้ำอ่าน้องเฮือนน้องแทนแล้วเรียบร้อยก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้ท่านผู้ชมนี่ก็คือเรื่องราวยามเช้าๆของบ้านอ่าตังอาไลเหนือท่านผู้ชมเนาะเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตชนเผ่าตะโอ้ยท่านผู้ชมเนาะอ่ามื้อนี้มันมื้อเขากินข้าวงะท่านผู้ชมเนาะกินข้าวงะอ่าเป็นฮีตเป็นคองของชนเผ่าตะโอ้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะเอ้า อี พี นี้จบไว้เพียงแต่เท่านี้ติดตาม อี พี ต่อไปที่เราจะจะออกทริปไปเที่ยวชนเผ่าตะโอ้ยเขตจุดสุมตังอาไลเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเนาะรอติดตาม อี พี ต่อไปคำชมสำหรับ อี พี นี้สบายดี